สวัสดีแฟนเพจทุกคนค่ะ วันนี้เช้ามาก็มีงานเข้าแต่เช้าเลยทุกคน วันนี้นะคะมารื้อนะคะ เก็บขยะนะคะ เดี๋ยว10ล้อจะมาเอาคอนเทนเนอร์ตรงนี้ทิ้งนะคะ เราก็เลยต้องรื้อขยะออกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งอีกทีนะคะ แล้วก็ พ่อบ้านก็ทาสีนะคะวันนี้นะคะ เราทาสีบ้านรอบๆนะคะ เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวทาเสร็จแล้วจะเอาผลงานมาให้ชมอีกรอบนะคะ ตอนนี้ก็ ทาหลังคาบ้านใหม่นะคะ ทาสีใหม่เป็นสีเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนรอบๆก็ยังเก็บรายละเอียดอยู่นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็มาช่วยพ่อบ้านหยิบจับนะคะ อากาศวันนี้ก็ทำท่าเหมือนฝนจะตกนะทุกคน ฝั่งนี้เราก็ติดโซลาร์เซลล์ค่ะ นี่ก็เป็น แผงโซลาร์เซลล์ทำให้ประหยัดไฟช่วงหน้าหนาวได้นะทุกคน ขายง่ายขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เอามาฝากค่ะ